โอเคหมักเรียบร้อยนะครับ หมักปรุงรส
เดี๋ยวนี้จะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟจะลุกช่วงหนึ่ง
โอเค ไฟลุกเลยเหรอ โอ้โห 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 สวยมากช่วงไฟลุกเนี่ย โรตีปันนะครับหน้าตาก็นี่ เริ่มจะสุกแล้วนะ
ครับ สุกประมาณ
หอมมากหอมมากโอ้โห
อันนี้น่าจะสุกประมาณสัก 50% ได้แล้ว
50% โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งกลิ่น
ชิ้นละคำพอดีเลยชิ้นละคำพอดีเลยเนี่ย
ความ burn เหมือนการย่างโดยปกติทั่วไปเข้าไปด้วยนะครับ
โอ้โอ้ ครับ มีกรรมวิธี นะครับก็คือใช้แก๊สเป่า
ครับเพื่อย่างให้มีกลิ่นเหมือนสโมกขึ้นด้วย
เพื่อให้มันมี โอเค โอเค ที่ผมดูเนี่ยนึกถึงตอนเขาทำเนื้อบาร์บีไอตัววากิวเหมือนกันนะ
อ่า
กรรมวิธีนี้ก็
จริงๆใช่ครับจริงๆเรียกว่าดัดแปลงมาเพื่อให้เข้ากับ
มันจะล้อกันเหมือนกัน คล้ายๆกัน ดัดแปลงมา
การย่างแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าทำเป็นอาหาร ไม่ว่าแบบ Delivery เนี่ยจะต้องใช้ความไวที่สุดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการดัดแปลงครับจากการย่างบนเตาปกติเนี่ย
โอเค โอ
ให้มาเป็นแบบนี้แล้วก็มีการแต่งกลิ่นให้ใกล้เคียงที่สุด
โอเคแจ๋ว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 ก็เป็น ในเรื่องของ วิวัฒนาการหรือ เพิ่มความหลากหลายความเร็วด้วยเนาะโอเค
ใช่ครับ
โอเคอ่ะดูชิ้นรับกับกำลังดีเลยเนี่ย
อันนี้เราสามารถตัดเช็คได้ครับว่าความสุกที่ประมาณไหนถ้าอย่างนี้เราก็จะย่างเพิ่มอีกแค่ประมาณสัก2 นาทีก็ได้แล้ว
อันนี้ถ้าภาษาเนื้อก็เรียกว่ามีเดียมเลยเนี่ย
ใช่ครับแต่ด้วยเนื้อหมูกินอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่
โอเคเพราะว่านะโอเคต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า
เยอะ ว่าอย่าหากินแบบนี้นะครับ
โอเค ถ้าเป็นเนื้อแบบเกรด A5 นี่ก็แบบนี้เขาถือว่าเอาแล้วนะเนี่ย
แบบนี้ดีเลยแต่ถ้าเป็นเนื้อหมูห้ามเด็ดขาดครับ
โอเค ห้ามยังมีพยาธินะเรื่องของพยาธิเรื่องสรีระ
ซาโมเนลล่าเดี๋ยวอะไรพวกนี้เยอะครับ
ครับ โอเค โอเคนะครับหน้าตาก็ 50% แล้วอย่างที่เชฟเก่ง ผ่าให้ดูเมื่อกี้นะเหลืออีกนิดนึง
ไม่เกิน2 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
โอ้โหชิ้นละคำเลยน้ำลายสอเลยท่านผู้ชม
แล้วเดี๋ยวเราจะกินคู่กับพวกซอสพอนสึที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นมีรสเปรี้ยวเค็มและกินคู่กับพวกวาซาบิ
โอเค
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยดีที่สุดครับผม
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาแบบง่ายๆแบบใส่ถ้วยแล้วโปะหน้าเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ
ใส่จานก็ดูไม่มันพรีเมียมนะแบบต้องถ้วยดำแบบ
เป็นพวกจานดำจานเปลก็ได้เหมือนกันครับ
เออ ใช่ใช่แบบเวลาเราไปร้าน สไตล์ญี่ปุ่นนะโอ้เราเห็นเป็นเซตเลย
เป็นพวกจานกระเบื้องก็ได้
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
กระเบื้อง
โอเคเฟรนช์ฟรายนี่ก็เดี๋ยวจะเป็นเซตของการห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซต กล่องที่เตรียมไว้นะครับนี่กล่องที่เตรียมไว้ก็จะมีซอส มีเป็นซีฟู้ดด้วยนะแล้วก็ ซอสของ ตัวสเต็ก นะครับลูกค้าของเราลูกค้ารอ สินค้าตอนนี้เชฟเราวุ่นเลย เมนู8เซตกำลังรอลูกค้ารอรับอยู่ นะครับ ตัวโปรโมชั่นออกตัวดีจริงๆนะครับคุ้มเกินคุ้มนะครับชุด โปรสู้โควิดอ่ะชุดโปรจุใจอ่ะ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตานี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว
ครับก็เป็นแพ็กเกจ Delivery ครับแล้วก็ห่อแบบนี้เพื่อที่จะได้กักเก็บความร้อนได้นานที่สุด
ใช้ฟอยล์ห่อโอเค
และเพื่อที่จะได้ความนุ่ม เพราะฉะนั้นเชฟจะทำความสุกแค่ 80% ให้การห่อฟอยล์เนี่ยยังมีความร้อนอยู่เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆสุกไปในตัวเองด้วยที่
โอเค อ๋อ คือ ห่อฟอยล์นี่มันยังมีความร้อนนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะ
ใช่ครับ สุกต่อครับ
เป็นความรู้นะเนี่ยโอ้แจ๋ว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 
เพราะฉะนั้นความนุ่มและความฉ่ำของเนื้อสัตว์ของเนื้อหมูก็จะยังคงอยู่ 100%
ชัดเจนชัดเจนครับท่านผู้ชมนี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับห่อฟอยล์แล้วเดี๋ยวมัน ไอ้ฟอยล์ที่เก็บความร้อนมันก็ทำให้ หมูที่ 80% ที่เชฟว่าเมื่อกี้มันก็จะ 100% เลยนะครับสุกเต็มสุกแน่นอนนะครับตั้งรอคิวเนี่ย อ่ะ background หน่อย background หน่อย background อีกรอบนะครับตัวอย่างเมนู ขาหมูเยอรมันเทมโมฮอคเซตจาบู สันคอ สเต็ก โอเค ลูกค้ารับออเดอร์น้องๆมา อุดหนุนร้าน หมูดำคุโรบุตะนะครับตรงช็อปพระราม 9โอเค ถามหน่อยเหตุผลที่สั่งเซ็ตตัวนี้เซ็ตสุดใจใช่ไหมเหตุผลนี่มันราคาโปรถูกมากๆคุณน้องตัดสินใจในการสั่งเซ็ตตัวนี้ใช่ไหมโปรจุใจเนี่ย โปรจุใจ ถือว่าคุ้มมากนะถ้าเราดูให้ดีนะมันคือปกติ700ตอนนี้พิเศษเหลือ380
ได้ครับผม
ตัวนี้ขาหมูเยอรมันน้ำหนักเท่าไหร่
700 กรัมครับ
700 700เป็นขาหน้าขาหลังมอง
เป็นขาหลังครับ
ขาหลังเนาะโอ้โหสีทองสวยอลาม นะครับตัดด้วยเครื่องเลื่อยนะครับตรงกระดูกนี้ เสมอขึ้นเลยนะ โอเคตัวนี้เป็นขาหมู เซตนี้เท่าไหร่นะ
อะไรนะครับเซตนี้380
เซต
บาทครับคู่กั
380
บซี่โครงบาร์บีคิวถ้าเป็นขาเดียว259 บาท
โอเค
หรือจะเอาไปทำเป็นเมนูอย่างอื่นก็ได้ถ้าลูกค้าซื้อไปเอง
เตปันยากิก็คือสันคออ่านเต๋าเนาะ
ใช่ค่ะเทปปันยากิคือสันคอหั่นเต๋าค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวผู้การน้องยง
ค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มพอนสึนะคะ
ตัวนี้มันรสชาติออกแนว
เปรี้ยวๆอะค่ะเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ
เปรี้ยวๆเนาะ โอเค
เป็นอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้านเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ทานคู่กับตัวเลมอนนะคะ
เลมอน
เมนค่ะแล้วก็ตัววาซาบิค่ะ
วาซา
ใช่ค่ะ
บิ ทำเป็นคลีบดอกไม้เลยเนี่ย
ใช่เป็นใบไม้ค่ะ
คลีบดอกไม้คือไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแช่แข็ง frozen เนาะ
ใช่ครับ
พอละลายก่อนประมาณกี่นาทีอะ ออกมาจาก frozen
ก็ละลายแบบถ้าเป็นไปได้ก็ให้ละลายส่วนถ้าใช้วิธีแบบถ้าจะทำตั้งแต่แบบ ยังเนื้อยังแข็งอย่างนี้อยู่นิดนึงก็จะต้องใช้เทคนิคนิดนึง
โอเคก็แข็งๆมันก็หั่นเต๋าได้สวยเนาะ
หั่นเต่าได้สวยครับแต่ว่าก็คือมันจะมีความสุกยากเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่เรื่องการ
อ๋อ
control ไฟ
โอเค
อันนี้จะใช้เฉพาะเวลาแบบเร่งรีบเท่านั้น
โอเค ก็เดี๋ยวเรา มาดูหน้าตาตอนที่ grill เนาะเดี๋ยวตัวนี้วัตถุดิบ
ครับ
เต๋าก็ชิ้นละคำนะชิ้นละประมาณคำ
ชิ้นละประมาณคำครับเป็นชิ้นพอดีคำเลย
สวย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  นะครับดูเนื้อของเขาเป็นอมชมพูเลยนะครับหมูดำคุโรบุตะ
และสังเกตได้นะครับตรงสันคอนี่
เดี๋ยวดูขอดูหน้าตัดของลายมันแทรกหน่อยนี่มันแทรกแบบนี้เลย
ได้ครับนี่ ครับลายไขมันจะเห็นแทรกชัดเจน
ถ้าเป็นวาคิวก็คือลายแทรกมันอันนี้เป็นหมูเนาะโอเค
ครับผม
ความนุ่มก็อยู่ที่
เรียกว่านุ่มเป็นส่วนที่นุ่มที่สุด
ไขมันแทรก เป็นส่วนที่นุ่มที่สุดของหมูดำคุโรบุตะ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะตอนนี้ ก็หั่นเป็นเต๋าแล้วชิ้นนี้ประมาณ
250 กรัมครับผม
250 กรัม เนาะ
ใช่ครับ
250 กรัม โอเค ขั้นตอนแรกก็เกลียวกระทะร้อน
ใช่ครับซึ่งอันนี้เราจะใช้สาเกในการปรุงด้วยเพื่อที่จะทำให้มีกลิ่น
โอ้ ใช้สาเก
ของสาเกแล้ว
โอเค
burn ไฟเพื่อไล่แอลกอฮอล์ออก
โอเค
ให้เหลือแต่กลิ่นอย่างเดียว
โอเค ตัวนี้เป็นอะไรซอสอะไร
จะเป็นโชยุครับ
อ๋อซอสโชยุ โอเค
ครับแล้วก็พริกไทยดำ
พริกไทยดำ จริงๆแล้วซื้อไปแม่บ้านทำได้ง่ายๆเนาะ
ทำได้ง่ายครับผม
โอเค จริงๆแล้วที่ถุงเขาก็มีการอธิบายวิธีการปรุงเนาะ
ใช่ครับ
ที่แพคเกจจิ้งถุง
ตรงที่ถุงถ้าเป็นพวกสินค้าปรุงพร้อมปรุงจะมีวิธีการ
ครับ
อธิบายอย่างละเอียดทุกขั้นตอน
โอเค โอเค
อันนี้ก็เกลือแค่ประมาณหยิบนิ้วนึงนะครับ
โอเคหยิบนิ้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ลงกระทะกริลได้ดังฟู่ขนาดไหน ออเดอร์เต็มเลยนะครับนู่นขาหมูเยอรมันนะครับ ลูกค้ารอเต็มเลยนะฮะ รออเดอร์ซื้อกลับบ้าน นะครับ สิ่งที่ลูกค้าสะดวกตอนนี้ก็คือ สำเร็จรูปทำเสร็จนะครับเป็นเซตเลยนะครับทานได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ซี่โครงหมูบาร์บีคิวน้ำหนัก ชิ้นละ500 กรัมถือว่าโอ้โหกินกัน 2-3 คนเลยเนี่ย อ่ะเรามาดูตัวสันคอนะฮะ นี่สาเกเนาะ
ใช่ครับ
โอเค สาเก โอเคกระทะ
พอกระทะร้อนเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะครับผม
โอเคหมักเรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้จะ
หมักปรุงรส
อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟจะลุกช่วงหนึ่ง
โอเค ไฟลุกเลยเหรอ โอ้โห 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 สวยมากช่วงไฟลุกเนี่ย ตัวนี้เซ็ตขาหมูเยอรมันเนาะ ชุดจุใจนะก็ตัวนี้จะเป็นบาร์บีคิว โคบาร์บีคิว จุด2 กล่องใส่กล่องอย่างนี้เลยเนาะโอเคอ่ะโอเคบรรจุถุงเลย350 กรัม อย่างนี้ก็เรียกว่ากริลกระทะ
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปอบอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปอบอีกที โอเค